ปูไข่ดองนะคะ โอ้ย ยั่วๆจ้า เมื่อกี้ว่าแน่นแล้ว โอ้ยอันนี้เต็มฝา โอ้ย นี่ค่ะ นิชาออกคุณแม่หน่อยแล้ว พอกินเสร็จปวดขา แพลนไปค่ะ แพลนไปค่ะ หอม หอมตลอด